เดี๋ยวเอาที่ก่อนอ่ะสวัสดีนะครับผม ก็ วันนี้นะครับมีอ่าลูกค้านะครับนำ rt หนึ่งร้อยสี่นะครับนี่หนึ่งร้อยสี่สิบพัดนะครับ อ่าจะมาอัพนะครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแท้นะครับ แท้นี่คือว่ามีข้อเหวี่ยงแท้ปอกลูกแหวนแท้ทุกอย่างนะครับ อ่า แต่ถ้า ท่านใดที่อยากได้งบงบประหยัดนะครับ คือไม่ต้องเปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่ก็คือต้องใช้เป็นของ เอ็น แอล อาร์ เท่านั้นนะครับ เพราะว่าลูกสูบมันจะขึ้นสุดพอดีนะครับ แต่ถ้าเป็นแท้เลยแต่ข้อเหวี่ยงเดิมนะครับ ลูกสูบมันจะขึ้นไม่สุดนะครับ อ่า กับตัวนี้นะครับ เดี๋ยว อ่าขออนุญาตรื้อ นะครับ อีกสักสักพักหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องรื้อหมดเลยเฟอร์นิเจอร์นะครับ เพื่อจะเอาอ่างไปคว้านนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวถามเจ้าของก่อนพี่มาจากไหนพี่ ปากกระต่ายโอ้อยู่แค่กำแพงเพชรเนาะ อ่าไอตัวนี้เอาอะไรบ้างอ่ะมีชุดเล็กข้างยัง หรือต้องเอาครบเลย เอาไปนะย่ำนาหรือว่าทำอะไรพี่เครื่องตัวนี้ อ๋อดึงน้ำด้วยอ่ะเอาสเต็ปธรรมดาเหนียวเหนียว สเต็ปนี้นะครับ ก็คือเครื่องมันยังติดปกติใช่ไหมตอนนี้เงียบอะไรทุกอย่างเลยลูกโป่งลูกปืนไม่ต้องยุ่งเลยมั้ง อ่าได้โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวตามนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับ ก็ เอามาลงอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็นยันม่านะครับร้อยยี่สิบนะครับ นี่ ทำอะไรบ้างนะพี่ อ่ะไหล่ข้าง อ่ะโอเค อ่าพี่มาจากไหนกันครับพี่ พี่โลก อ่าพี่โลกนะครับ ก็ ลองติดดูเลยนะนิ่มไหมเฟืองอะไรดังยังลูกปืนหรือเงียบดี
ว่ายังเงียบอยู่
ติดดูก่อนติดก่อนใส่แป๊บก่อนเลยน้อง เพราะว่าเราจะได้ฟังเสียงเออจะได้ไม่ต้องไปลื้อเยอะไง อืม <laughs> รถย่ำนาหรือหรืออ๋อย่ำนาตัวเองหรือรับจ้าง ส่วนมาก อ๋อตัวเองนะครับทำของตัวเองนะครับ อ่า ช่วงนี้นะครับยันม่านะครับก็อัพเยอะนะครับ ส่วนมากจะอัพเป็นร้อยห้าสิบกันหมด ก็เหมือนเนี่ยตัวนี้ก็ เหมือนกันนะครับ ทำร้อยห้าสิบเหมือนกัน แต่เป็นเจ้าโลก อ่าก็อัพเป็นเจ้าโลก
เอ่อร้อยร้อยสิบห้า
ใช่ ตัวดูก็เจ้าโลกนะที่ท่อคุมอยู่นะร้อยสิบห้าร้อยห้าสิบหมด เอามาลองสิไอ้พวก เอาเร่ง เร่งไว้เร่งไว้ เอา เอาเลยพี่ เอาเดี๋ยวถอดมาดูนะครับ ก็เสียงมันดังแรงมากแล้วเฟืองนะครับ เนี่ยรู้เรื่อง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกปืนมันไม่ดียังไงหรือเปลี่ยนเลยไหมพี่หรือโละเลย อ่า โอเคนะครับแต่ดูแล้วน่าจะไม่รอดนะเสียงระดับเนี้ยพี่กราวเลย อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลื้ออีกแป๊บนึงนะครับผม ก็เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวกำลังลื้อนะครับเดี๋ยวจะเอาอ่างไปคว้านนะครับเพื่อจะใส่ปลอกร้อยห้านะครับ เฟอร์นิเจอร์บนที่ถอดหมดเลยนะ ให้เหลือแต่อ่างเดียว อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลื้ออีกแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็ลื้อออกหมดแล้วนะครับ อ่า ก็วาล์วโอเคนะครับ วาล์วไม่จมนะครับ แล้วก็ลูกปืน โอ้ นี่นะครับ นี่เยอะเลยนะครับนี่ นี่นะครับ ก็ที่ว่ามีลูกปืนข้อไม่เปลี่ยนอย่างเดียวเนาะอ่าเปลี่ยนแค่ลูกปืน อ่า balance กับไอ้ cam นะครับห้าตับนะครับทั้งหมดนะครับ อ่าโอเค ก็เดี๋ยวเราเหลือรอล้างเนาะเราประกอบได้เลย อ่ะตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ อ่าตัวร้อยสี่นะครับร้อยสี่ก็ล้างเรียบร้อยถ้าพวกขูดประเก็นออกให้หมดเลยข้างหน้า ให้เอี่ยมเลยนะเดี๋ยวจะไปเชิญบนแท่นเดี๋ยวมันต้องขูดอยู่แล้ว อ่ะโอเคนะครับจะขออนุญาตล้างอีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปคว้านอ่างครับผม อ่ะนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังประกอบนะครับ เดี๋ยวก็จะเหลือชุดไล่ข้างนะครับเดี๋ยวกำลังจะทำนะครับอ่ะมีลูกสูบใส่เรียบร้อย นี่นะครับ อ่ะแล้วก็สำหรับ อ่างร้อยสี่สิบนะครับ ตอนนี้ก็คว้านเสร็จเรียบร้อยอ่าตอนนี้เดี๋ยวกำลังตัดแผ่นเหล็กนะครับที่ว่าจะไปดามตุ้มนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นอ่างร้อยสี่นะครับ คว้านใส่ร้อยห้านะครับนี่นะครับ ผมก็จะทำตึงๆหน่อยนะครับ กันน้ำลงอ่างนะครับผม นี่นะครับ อ่ะก็โอเคนะครับก็เดี๋ยว จะเอาไปล้างนะครับ แต่ก็จะเริ่มประกอบเลยนะครับผม ก็ ข้อเวียงนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นข้อเหวี่ยงแท้นะครับ หนึ่งห้านะครับ นี่ ชุดเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตประกอบ ล้างอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับก็สำหรับเครื่องร้อยยี่สิบนะครับก็ใส่ชุดละข้างนะครับเรียบร้อยนะครับ อ่านี่เดินเบี้ยวไว้นะครับแล้วก็ ตุ่มดาม ฝาข้างใส่สปริงหมดแล้วใช่ไหม อืม อ่ะนี่นะครับสเต็ปสปริงนะครับสองตัวนะครับ ใส่ลักษณะนี้นะครับนี่นะครับดูนะครับ อ่ะเอาฝาข้างวางแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่แบบนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม อ่ะแล้วก็ตัว ร้อยสี่นะครับ อ่างนี่คว้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือนะครับรออะไหล่ชุดนะครับตอนนี้รถขนส่งกำลังมานะครับ ก็ดูนะครับนี่ความบางนะครับ มันจะบางพอๆกันกับหนึ่งห้านะครับ เนี่ยนะครับ เขาเหวี่ยงก็ใส่เรียบร้อยนะครับ เขาเหวี่ยงนี้ใช้ลูกปืนเดิมไหมช่างต่อ เขาเหวี่ยงอะ ลูกปืนเดิม เอาใหม่หมดแล้วไง คือเปลี่ยนใหม่ทั้งเครื่องเลยอ่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่าเริ่มประกอบสักพักหนึ่งนะครับ นะครับก็สำหรับวาล์วยันม่านะครับก็ไอเสียนะครับมันเป็นตามดนะครับ ก็เลยจัดการตีบ่าวาล์วใหม่นะครับ อ่าเป็นบ่าแข็งนะครับตัวนี้นะครับ นี่ แข็งแต่จบนะครับแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวก็จะไปล้างแล้วประกอบนะครับ อ่ะตัวนี้สำหรับ อาร์ ที นะครับ ลูกสูบ ใส่เรียบร้อยนะครับนี่ขึ้นสุดพอดีนะครับเป็นลูกหนึ่งห้าแท้นะครับนี่นะครับ ไม่ลื่นดีว่ะ อ่ะโอเคนะครับอ่ะเช็ควาล์วให้ด้วย อ่าแล้วก็ ตุ่มดามนะครับนี่นะครับ อ่าตุ่มดามไล่เบานะครับแล้วก็ชุดสปริง นี่นะครับสเต็ปสองตัวเหมือนเดิมนะครับ โอ้ อ่าถ้าเป็น อาร์ ที นะครับก็ใส่สเต็ปตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครซื้อใส่อ่าสปริงไปก็เนี่ยนะครับตามนี้นะครับจับฝาตั้งแล้วก็ เอาตะขอคว่ำลงแบบนี้นะครับ อ่าไอตัวเล็กนี่เอาลวดไว้บนนะครับผม อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตประกอบอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับ อ่าช่างลองเนี่ยอันนี้เปลี่ยนโอลิงฝาข้างเนี่ย อ่ะสลวยด้วย เอ้า ควันมันก็เยอะนะ ลองจับหน่อยดิ เช็ค เช็ค ดูปั๊มเหมือนไม่ค่อยจะดีใช่ไหม เบิร์นเบามากไม่ค่อยได้
เอาไม่ไม่เอาไม่สุดอ่ะ
นี่ใหม่เหรอ อ่านะครับ มันก็จะเบาได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าดูแล้วลูกปั๊มมันน่าจะเริ่มไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ลมมันดัง ก็ลมมันดัง แต่วินมันเล็กอ่ะ ฮะ
ไม่บอกเดี๋ยว
อ่า อ่ะโอเคนะครับก็เร่งติดมือดีถือว่าใช้ได้นะครับ อ่าโอเคเสร็จไปหนึ่งตัวนะครับ อ่ะเช็คดูความเรียบร้อยน้องใส่ประกอบอะไรขันน็อตหมดทุกตัวยัง อ่ะแล้วก็มาดูตัวนี้นะครับก็ เสร็จแล้วอีกเหมือนกันนะครับเช็คน้ำเช็คน้ำมันให้หมด เติมน้ำยัง
แล้ว
อ่ะติดเลยน้อง เอาคลิปล็อกมา จะอยู่ไหมเนี่ยฟุก อ่ะเธอไป อ่ะอ่ะ อ่ะช่วยๆกันได้ไวน้องเอ้ย เดี๋ยวมาอีกคันนึงแล้วนะครับโน่น อยู่ไหนไม่รู้ เนี่ยตรงนี้พยายามล็อกให้หมดน็อตน็อตที่ล็อกแป๊บก็ฉีด หมดยังอ่ะ มาทางต่อฟูลงเลย
มาทางปุ๊ ไล่มานี่
ไอ้ ไอ้ มันน้อยตายเลย
ใส่ใส่น้ำมันยัง
ไม่รู้แค่รู้ชื่อ
เกียร์ดันขึ้นปึ๊ดแล้วมั้งน่ะ ดังแค่นี้มั้งเอาลองดิ ดังแค่นั้นเนี่ย เออ
โอ้โห
โอ้โห
เงียบจังวะ เอามึงมั่ง
ดูเลยพวกนี้ไม่มีแรงนะพวกกิโลกิยาเนี่ย เอา
เอาใครเล่นเนาะ เอาเถอะไปเถอะ อ่า กูท้าสามหอมมาเลย
มันก็มันก็อดเลยนะเอ้า เดี๋ยวมันจะหนัก โอ้ตายแต่ละคน มันหนักไงมันหมุนอ่ะ
หนักเลย
เอาเอาใหม่ดิเอาให้ติด
ไม่จ้ะ
อยู่ไม่พวกขี้ยาโอ้โห
เบาได้เบาแล้ว
สายพานสายพาน ดูให้ดี
มือสองอ่ะ
ใครเนี่ย
โอ้โห
แล้วก็บอกเขาหมุนหนัก แล้วปูนลงนี่ นี่ดูช่างฟุกเขาใส่สายพานนะครับเนี่ยอ่า ไม่ใช่ลองแฝดนะสายพานเนี่ย อ่ะด่วนเลยน้อง อ่ะนะครับผมตอนนี้ก็ใส่สายพานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยว อ่ะลองดิหมุนเลย
เข้ารอแล้วเนี่ย
ไอ้นี่ออกเลยไอ้ปั๊มหน่อย ดูดิ ไม่ทำไง อย่าไปโยกนะหักนะ
ลืมหยิบนะเนี่ยลืม
ยังได้
ไปไป เดี๋ยว
ดีไปไปไปอีก อ่านะครับเคยมีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า ของเดิมมันประมาณกี่เกลียวนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่นับเอานะครับนี่ โอ้หกเกลียวละเอียดยิบเลยอ่ะเอาขายออกมาครึ่งรอบไปน้อง
มือ
มือบิดไปเลย มันมันไม่แน่ลักมือบิดเออ มึงรอไปยัง ดูควันหน่อยดิดูควันหน่อย หน่อยหน่อยท้ายออกอีก พอ เอาล็อกเลย พอ
ไป ไปไปไป
ไม่รู้อ่ะ เบาได้แหละ เป็นไงรั่ว มันดังฟอดฟอดออกมามันเราแกนเก่าออกเปล่า อ่ะนะครับเดี๋ยวลองเทสดูกำลังดู ค่อยนะ อ่ะลองไหม เอา กดให้เร่งอ่ะอย่ากดให้ดับเออ อีก เป็นไง ได้ไหม อย่าไป เดี๋ยวก่อนสิ เอากดอีก
เอาผ้าไหนไม่เหรอ
ไม่ไหวเหรอมามาถ่ายคลิป
อะไรโวยวายบ้างยาเรือ
อ่าถือว่าสู้ดีนะกำลังนะ อ่ะโอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับกำลังกำลัง ก็รอบต่ำๆก็สู้ดีนะครับ <coughs> อ่ะโอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ